ขี่ไปชนกำแพงคนยังดูเยอะกว่านี้เลย
ให้ด้วย
ยกไปร้านสายถอกขายสักร้อยเก้าเก้ามันจะเอาไหมวะลูกคนรวยอยากทำน้ำๆโดนเขาหลอกกินสักเขาทำสามพันเขาบอกสองหมื่นนะ เออโอ้ อยากเจอจังเลยเว็บคันนั้นน้ำเงินอยากเจอเว้ย อยากเจอแท้สักฝุ่นไหมพี่สักนี่ไหม สักเสาไฟฟ้าโครงการไหมล่ะเครื่องดื่มจะแกรจะกรุด
ในกี่ทำใหญ่ไหม
คำเตือนคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด มีเนื้อหาบางตอนค่อนข้างรุนแรงไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาการขับขี่ด้วยความเร็วที่ไม่ปกติ เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือทำตาม สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แสงโคตรจ้าเลยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับช่องหยกซายเลสซิ่งนะคะ วันนี้เรามาใน โอ้โห แดดโคตรจ้าเลยอย่าเพิ่งนะ ดีเลย์ตาแป๊บหนึ่ง นี่วันนี้เราก็จะอยู่ในช่วง ช่วงอะไรภูมิเขาเรียกว่าอะไร ไม่ดีกว่าเขาจะเรียกว่า เออรื้อฟื้นรื้อฟื้นรถ ดูรถไม่เคยล้าง ไม่ได้ขับสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วว่าทุกคน ตั้งแต่โควิดมานี่คือแบบหนักชิบหายเลยไม่ได้ขับสามอาทิตย์แล้วคือจอดดูดิดูฝุ่นเกาะแบบ อือหือ ล้างแล้วจอดนี่ขนาดนี่ล้างแล้วเหรอ
อืม
จอดสองอาทิตย์จอดแบบตายสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้อุ่นเครื่องเลยดูดิไม่ใช่น้ำมันเครื่องบูดแล้วนี่ภูมิ จะอุ่นเครื่องก็เกรงใจเพื่อนบ้านเดี๋ยวไว้จะออกไปค่อยอุ่นแล้วกัน ปะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะหยกจะพาทุกคนนะคะ ไปรื้อฟื้นเวฟซิ่งซึ่งหลายคนถามมากว่าพี่หยกเวฟอยู่ไหน เวฟไปไหน เวฟอยู่ในบ้าน ใช่ไหมอันนั้นไมโครเวฟ
หกหกเวย
ตามไม่ทันกูอีกแล้วนี่เมื่อวานเราก็เลยได้เอาเวฟเนี่ยไปแว้นอยู่ตลาดก็เลยว่าวันนี้ว่าจะต้องเอามาจัดแบบทำใหม่ละทำอะไรเพิ่มก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ถอดอะไรออกมาทุกชิ้นแล้วก็เอามาล้างแล้วก็ประกอบใหม่คิดว่ารอดไหม
ในขนาดไม่มีอะไรมากนั้นอ่ะ
คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เอาออกมาเมื่อวานอะเล่าให้ฟังก่อนว่าเอาออกมาวันปุ๊บตกใจเลยทำไมสภาพรถกูเหี้ยมากคือล่าสุดที่ขับก็คือขับออกทริปไปเขาใหญ่ ซึ่งพี่ตั้มจะเป็นคนขับรถเราพี่ตั้มบอกว่าโอ้แรงมากแซงทุกคันเลยยุก แกแบบขับเต็มที่แล้วแต่พอมาถึงบ้านปุ๊บไม่ล้างรถไม่ล้างโซ่เลยจ้ะทุกคนแล้วพอดีว่าเช็คยางลมอะไรเมื่อวานคือแบบโอ้โห รถกูขับเป็นอย่างเดียวพรุ่งนี้ไม่เคยคิดจะล้างทำความสะอาดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูรถเรากันเลยดีกว่า นี่ทุกคนแล้วเวฟซิ่งของเรากูไม่เข้าใจเอาไอ้นี่มาติดทำไมวะเนี่ย Racing Plastic อันนี้คือพวกรายการรายการบิ๊กไบค์เอาไปขับแต่เราสามารถเอาเวฟลงไปขับได้เพราะว่าเรามีสติกเกอร์นะทุกคน โคตรเท่อันนี้ก็จะเป็นเวฟของเรานะคะจากแต่ก่อนเป็นสีแดง เพียแค่ชุดหน้าอย่างสวย ก่อนหน้านี้จะเป็นสีแดงตอนนี้เราก็เปลี่ยน fairing เป็น fairing ตัวใหม่คือเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เกือบหมดเลยว่างั้นได้เครื่องก็ไปทำมาเครื่องทำลูกอะไรก็ลืมแล้วอะแต่ว่าขับดีอยู่นี่ให้ดูเลยว่าสภาพตอนตอนพี่ตั้มเอาไปอะเนี่ยกลับมาดูดิเยิ้มอะโซ่อะมึงดูโซ่สเตอร์กู คือไม่คิดจะล้างให้กูเลยโคตรเหี้ยครับทุกคน เป็นตำรวจสายสูบแต่ไม่เป็นตำรวจตำรวจสายสะอาดเลยไม่คิดจะเช็ดจะล้างให้เราหน่อยเหรอดูฝุ่นดูไปดูไปดูปั๊มเบรก ดูดิ ดูครับน่าจะเป็นน้ำมันน้ำมันโชคเหรอ เยิ้มออกมาคือเราไม่ค่อยได้ขับแล้ววันนั้นขับทีนึงคือขับทางไกลไปเลยอ่ะ เขาใหญ่กิโลนะไปกลับอ่ะ
ประมาณสองร้อย
สองร้อย
ใช่
วันเดียวสองร้อยโล ไปกลับก็ค่าน้ำมันประมาณสองร้อยกว่าบาทนะสำหรับคันนี้คือโคตรแดกน้ำมันเลยครับเพราะว่าทำลูกมาด้วยก็เลยแดกดูเยิ้มชิบหายเลยอันนี้ก็จะเป็นยางอ่า Pirelli นะทุกคนจะบอกว่าถ้าจะให้วิ่งเร็วกว่านี้คือเราต้องเปลี่ยนยางเล็กกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือเราสำหรับใช้งานเป็นยาง Pirelli Diablo Rosso Rosso Sport ยางหน้าเจ็ดสิบทับเก้าสิบ ดูยางหลัง ยางใหญ่ยางใหญ่นะเราจะใส่ยางไหลยางยางไหลยางไหลแต่ก่อนเราจะใส่เป็นยางเล็กซึ่งมันจะวิ่งได้เร็วกว่านี้พี่ตั้มบอกว่าวิ่งได้ประมาณร้อยสามสิบร้อยเกือบร้อยสี่สิบ Diablo Rosso Sport แปดสิบเก้าสิบเป็น Pirelli นะทุกคนก็ไม่ได้สปอนเซอร์เราหรอกตอนนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราแต่ก็พูดให้เขาหน่อยนิดนึงแล้วกันนะแล้วคิดดูวันนี้เราต้องถอดออกมาล้างให้หมดแล้วคิดว่าเราจะประกอบได้ไหม
ต้องให้ช่างเลแล้วล่ะ ช่างเลซ่า
คิดว่าเลซ่าจะรอดไหมขนาดรถตัวเองยังไม่ทำเลยสตาร์ทมือคันนี้เปลี่ยนแปลงเป็นสตาร์ทมือนะทุกคนแต่ว่าแบตเสื่อม
อืม
เขาจะด่าไหมวะ
เฮ้ย
เออแบตมันเสื่อม แบตเสื่อมเราต้องสตาร์ทตีน
อืม
ลูกติด <laughs> ลูกติดดอกกูหาเลย นี่ รอบเดินเบา <laughs> เครื่องเย็นเครื่องเย็นอยู่เครื่องเย็นอยู่ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้เราต้องเปลี่ยนแบตเปลี่ยนไฟหน้าถ่ายน้ำมันเครื่องล้างเช็ดเช็คทุกอย่างเพื่อที่จะเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันเพราะว่าตอนนี้ ไม่มีรถใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายต่อเพราะว่ามีของชิ้นใหญ่มาส่ง จะเป็นอะไรนั้นก็ไม่บอกหรอกเราไปดูในช่องพี่เลแล้วกันนะครับ เมื่อวานคือแบบทรงผมคือแบบมัดแก่น่ารักมากวันนี้มาแบบ มัดหางม้าแล้วผมก็แบบ น่าจะไป นรกได้แล้วผมกูเนี่ยน่าจะตัดได้แล้วเดี๋ยวเราจะตัดผมนะคะแต่ไม่รู้จะตัดทรงไหนตัดตอนไหนก็รอดูอีกทีหนึ่ง มีคนว่าหยกตัดผมสั้นน่ะหน้าเด็กเด็ก
หกหกเวย
ไว้ผมยาวหน้าแก่แก่แอบด่าเรารู้เปล่าวะ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อรถทั้งคันเลยเพราะเราจะล้าง ไม่งั้นสกปรก เอาไว้มาโมโมรถใหม่แต่ของเดิมทุกอย่าง มาเดี๋ยวเราเรียกผู้ช่วยของเรากันเลยนะคะทุกคน กราบเรียนคุณอดิเรกตะเล
ลองปั้น ลองเหลา
หรือจะเขียนแบบจดหมายเรียนบ้านเลขที่ เก้าเก้าหนึ่งหกห้ากรุณาใช้ความ
นี้ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะครับผม
เสียงเบาในการขับรถด้วยนะคะ
นี่ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราทำมานะครับผมกินแล้ว หำใหญ่หำใหญ่ใหญ่ใหญ่หำใหญ่ ถ้าผู้หญิงกินแล้วนมใหญ่ครับผมวันนี้ทำเองกำลังตีแบรนด์อยู่ชื่อว่า แบรนด์แบรนด์อะไร
ไม่รู้
แบรนด์ จะแกจะกรุด แบรนด์จะแกรเนาะเครื่องดื่มจะแกร
เออ มันชื่ออะไรเอา
เครื่องดื่มจะแกรจะกรุดฮกเวยเลยฮกฮกเวย
มันชื่ออะไร
ไม่รู้ วิธีการกินกินง่ายๆอย่างเงี้ย
วิธีการกินตอกตอกเหมือนเอ็มร้อย
ก็มาจากมาค่อนอยู่ตรงนี้นี่ไง
มาคอน <laughs> แล้ว
ไทยก็เรียกอย่างนี้นะภูมิเนาะค่อนเนาะ
มากอง
โอ้กองก็กองเถอะค่อนมันคนละเรื่อง
ไม่เคยได้ยิน
มันไหลมาค่อนอยู่ตรงนี้
มันไหนมาคอน
วิธีการกินกินง่ายๆครับ
อืม
อ่ามันเหมือนแบบโยเกิร์ตผสมบลูเบอร์รี่
ในกินแล้วหำใหญ่ไหม <laughs> เอลดีได้ สมรักเนาะลูกกูด้วย จะเปลี่ยนแบตถอดแฟริ่งออกมาให้หมดอันดับแรก ถอดออกมาล้างให้หมด
ถอดเพื่อ
ออกมาล้างเลย
คิดว่าคนจะดูกี่พันเนี่ยมันจะคุ้มไหมคนดูหนึ่งพัน
ไม่เป็นไร
ถ้าคนดูห้าร้อยเงี้ยหรือจนเหนื่อยทั้งวันเนี่ยดูห้าร้อย
เอามันไม่ได้ขับนานแล้วมันก็ต้องรื้อบ้าง
โอ้คอนเทนต์ไม่ผ่านภูมิ ขี่ไปชนกำแพงคนยังดูเยอะกว่านี้เลย
ขี่ไปชนกำแพงคนยังดูเยอะกว่านี้เลย
เดี๋ยวกำลังเรียก เรียกพนักงานมาอยู่นี่คือช่าง
ขี่ขี่ไปชนกำแพงให้หน่อย
พนักงานเป็นไงล่ะลิ้นเขา
ขี่ไปชนกำแพงให้ดูหน่อยงั้นอ่ะ
ช่างเกอร์ ช่างเกอร์เซียนกุ้ง วันนี้เขาจะมาเปลี่ยนแบตว่างั้นเกอร์
อ่ะ
อ่า
เปลี่ยนแบต
อ่า
เกอร์เคยเล่นไหมเว็บคันนี้
ไม่เคย
เคยแต่งไหม
ไม่เคย
ยุคเกอร์ยุคอะไร
ผมอะ
นะ
ที่โตมา
โนโวแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่โตมากับดูคติ
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดโป๊เด็กยุคใหม่ ลูกคนรวยอยากทำน้องๆ ทำไงเดี๋ยวจะทำอะไรดีสรุปแบตมันอยู่ตรงไหน
อันนี้มันแบตน้ำนี่ มันใส่ได้ไหม
ได้หมดเลยขึ้นชื่อว่าแบตมันก็ใส่ได้หมดเลย
ใส่ด้วยกันได้หรอ หรอ
ขอดูก่อน
อ่ะเปิดดิแบตมันอยู่ตรงไหน
แบตอยู่ตรงไหนครับน้องๆเว็บ
ไม่
ขอดูก่อน
ไม่
น่าจะอยู่ข้างหน้าปะวะ
ไม่ได้ขับนานแล้ว
ในนี้ไม่มีเหรอนี่ไง
นี่
เนี่ยนะ
ปลดน็อตตัวนี้น็อตตัวนี้แล้วก็เบอร์เบอร์สิบหรือเบอร์แปด
เอาเซียนเซียน
ตรงนี้ จบข่าว
มันก็จะเป็นสีกันไงเถอะ มันเปลี่ยนแฟริ่งแล้วมันแบบงงๆเนาะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับถอดถอดขั้วมันออกเลย
ลองช็อตนะ Open Space มาก
มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเตียดหรือไม่เตียดนะครับผม
อุ้ยมันไม่ติดว่ะ
ถ้าไม่เตียดให้ถีบหน้านุกเกอร์ครับผม
เอาละครับผู้ชมเรียบร้อย
เฮ้ยเห็นไหม
ไอ้แบตนั้นก็ขึ้น
ไฟ บ้านนี้ชัดกว่า
ใช่ไหม
เอา
ขึ้น
ผมว่า ไอ้นี่แหละ
ไดพังเนาะ
กูเสียวเป็นไฟจริงๆเออ
เนาะ
ทำไมเสียงมันอย่างนี้ เออเออเออ ลูกเก่าไม่มีเสียงอย่างนี้ใช่ไหมพี่
เจเจปิดคลิปเลย
เฮียรถพัง ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อย
เนี่ยเสียงเป็นเงี้ย
แน่
แต่สตาร์ทติดติดแต่ทำไมสตาร์ทแบตไม่ติด
เนี่ยมันดังเงี้ยแค่คืออะไรอ่ะ อืม อืม เนี่ยฮะ ดูเห็นไหม มันก็ขี่ได้อยู่นะแต่ต้องรอมันอุ่นเครื่องโคตรนาน
แต่แต่ไอเนี่ย น่าจะเป็นที่ใดแล้วแหละ
ฮะ
ไอเสียงเนี่ย
เปลืองใดนะ
เนี่ยน่าจะเป็นที่ใดแล้วแหละ
ดังดังดัง
ไม่น่ากลัวว่ะ ยังไงดังดีไหม
ทำไมพี่เออยากครับ
เนี่ยเวลามันพักกระจิกเอาปิดคลิปเลยดีกว่าวู้อะไรก็ไม่รู้
ล้างให้ด้วย
ยกไปร้านสายถอกขายสักร้อยเก้าเก้ามันจะเอาไหมวะ
มีหรือจะไม่เอา
อยากเจอจังเลยเว็บคันนั้นน้ำเงินอยากเจอเว้ย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวบอกนะ
อยากเจอแท้สักฝุ่นไหมพี่สักนี่ไหม สักเสาไฟฟ้าโครงการไหมล่ะ ลองดูไหมพี่ พี่รีบไหมพี่ รีบไปทำงานไหม สักเสาไฟก่อน เนี่ย
หาใครไม่ได้ไปหาแก๊ป
พอครับผมปิดคลิปเลย พอแล้ว จบคลิป
เอาทำไมไม่เก็บไอ้นี้ก่อนไม่ไม่เก็บไอ้นี้ก่อนเอารถล้างด้วย
ก็ น้องๆครับก็ไม่ล้างไม่ล้างทำคลิปอื่นๆดีกว่าพอจบข่าว ก็น้องๆก็ใครที่มีเว็บก็ไม่ต้องไปทำแต่งทำอะไรมันหรอกนะครับผมมันไม่ดีหรอก
ปิดปิด
สุดท้ายมันก็ต้องพังอยู่แล้ว เราไม่ทำเลยจะดีกว่า ขี่เดิมๆก็เท่ได้นะน้องๆถ้าแบบนี้ช่างเขาบอกว่าโอ้ยังไงก็ไม่พังรับประกันหูฉี่หูดักพังโททำมาหมดตั้งว่าเป็นหมื่นสองหมื่นว้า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  ทำอะไรไม่ปรึกษาอย่างงี้ไงแล้วช่างก็ไม่รู้ว่าร้านเขาอยู่ไหน โดนเขาหลอกกินสักเขาทำสามพันเขาบอกสองหมื่นนะ เออโอ้ ทำอะไรไม่ปรึกษาไง จะได้เงินสองหมื่นแม่งซื้อคันใหม่ได้ จริงไหมแล้วนี้พังอีกไม่รู้พูดไงอายสาว
มึงอายสาวไหน ฮะ
สาวไหนก็อายหมดเลยจังหวะนี้ ทำอะไรทำไปพอละเอาเก็บ
ฮะ
ขี่ไม่ได้หรอ
เจ้าเอ็มทีมาดิ
เออเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์
ครั้งหนึ่งก็สี่ประสบการณ์
เอาไปใช้ในปักโรนชัย